โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ และตัวต่อมาที่เราจะมาดูกัน Hades the Punisher สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีเลือดอยู่ที่ 323,000 หน่วย พลังโจมตีอยู่ที่ 1710 หน่วยเองนะฮะ แล้วก็ damage เฉลี่ยอยู่ที่ 5,267 ระยะการโจมตีอยู่ที่ 250 หน่วยนะฮะ แล้วก็โจมตีทุกๆ 2 วิ Movement Speed 8 Knockback 2 ครั้ง แล้วก็เวลาในการ recharge อยู่ที่ 131 วิเลยทีเดียว recharge ยังนานนะฮะ แล้วก็มี skill Multi-Hit Attack นั่นเอง โจมตีครั้งละ 3,570 ก็โจมตี 3 ครั้ง แล้วก็มี skill ที่ไม่ได้รับผลจาก warp แล้วก็ toxic นั่นเองนะฮะ สำหรับในร่างที่ 2 ก็จะเพิ่มเลือดแล้วก็พลังโจมตีนั่นเองนะฮะ นอกนั้นก็จะเหมือนเดิมเลย พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 14,280 นั่นเอง แล้วก็เลือดเพิ่มขึ้นเป็น 425,000 หน่วย <laughs> โอ้โห แทงของแท้นะฮะ ตัวที่เลือดเยอะที่สุดในเกมนะฮะ และในร่างที่ 3 Almighty Hades นั่นเองนะฮะ ก็จะมี status เหมือนร่างที่ 2 เลย เพิ่มเติมคือป้องกัน Knockback Slow เฮ้ย คือแบบ โอ้โห โคตรมหาแทงนะฮะ แทงที่ป้องกันได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ป้องกัน 4 ป้องกันเลย สำหรับไอ้เจ้า Hades นะฮะ ก็จะใช้เงินในการเรียกออกมาอยู่ที่ 4,425 หน่วยนั่นเองนะฮะ และ combo ของไอ้เจ้า Hades นะฮะ ก็จะคู่กับ Dom Cat นะฮะ Strong Effect Up SM นั่นเองนะฮะ เพิ่มความสามารถของ Strong Against 10% นะฮะ คือแบบเอามาทำไม <laughs> ทั้งที่ Hades มันไม่มี skill Strong Against นะฮะ แต่ว่ามันมี combo เป็น Strong Against นะฮะ ไม่รู้เหมือนกัน แบบไม่เข้ากันเลยอะ และ Cat Food ในการ EVO ของไอ้เจ้า Hades ก็จะใช้Cat Food สีม่วงนะฮะ 5 ผล แล้วก็ Epic Cat Food Seed 1 เม็ด แล้วก็อีก 1 ล้าน XP นะฮะ ในการ EVO ส่วน Talent ที่เราจะได้มาก็คือ Curse Immunity นั่นเองนะ มันรับผลจาก Curse แล้วก็ skill Slow ต่อ Relic เอ้ย มีโอกาส 20% นะที่จะ Slow Relic 0.1 วิ แม่งแม่งละ แม่งแม่งละ โอกาสติดน้อย แล้วก็ยัง slow น้อยอีกนะฮะ slow 0.1 วิ แต่เข้าใจได้ เข้าใจได้ <laughs> มันตีถี่อ่ะ Hades มันตีถี่นะฮะ แล้วก็อัพแต่ละขั้นก็จะเพิ่มเวลาในการ slow เพิ่มอีก 0.1 วิ อัพเต็ม slow 1 วินะฮะ มีโอกาส 20% ใช้ NP ทั้งหมด 285 NP นั่นเองนะฮะ เหมือนจะคุ้มนะ แต่เอาตรงๆแล้วผมรู้สึกว่าพลาดมากที่ไปอัพ talent อันเนี้ย น่าจะไปอัพ Defense Up มากกว่า โอเค skill ต่อมา Weaken นั่นเองนะฮะ ไม่ได้ skill ดิ talent นะฮะ เพิ่มโอกาส 20% นะที่จะ Weaken Relic นะฮะ ลด damage ของเจ้า Relic ลงไป 50% เป็นเวลา 0.1 วิ โอ้โห 0.1 วิอีกแล้ว อัพเต็ม 1 วินะฮะ Weaken ลงไป 1 วิ แม่ <laughs> คุ้มหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ใช้ NP อัพทั้งหมด 285 NP นั่นเอง และ Talent 2 Talent สุดท้ายนะก็คือ Defense Buff แล้วก็ Attack Buff นั่นเอง เพิ่มเลือดทีละ 2%นะฮะ แล้วก็พลังโจมตีอีกทีละ 2% อัพเต็ม 20% ใช้ NP 175 NP นั่นเองนะฮะในการอัพ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าดีนะฮะในร่างที่ 3 แต่ว่าร่างแรกกับร่าง 2 ผมเฉยๆนะ เฉยๆ แบบพอขึ้นร่าง 3 นี่แม่ป้องกัน knockback ป้องกัน slow <laughs> ป้องกันเยอะมาก เป็นตัวค้ำที่แบบดีอีกตัวหนึ่งเลยนะ ดีอีกตัวหนึ่งเลย แต่มันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่มัน recharge นานนะฮะ ข้อเสียของเจ้าตัวนี้เลยก็คือ recharge นาน แล้วก็โจมตีใกล้ แน่นอนแหละมันเป็นแทงนะฮะ มันก็ต้องโดน damage บ้างเป็นธรรมดา ก็หน้าที่ของเราก็คือเลี้ยงมันดีๆนะฮะ แต่ถ้าเลี้ยงดีๆก็โอกาสที่เรียกมันแบบตัวแรกตายแล้วตัวที่2 recharge เสร็จมันก็เยอะนะ ผมเป็นบ่อยอะตัวแรกตายแล้วก็ตัวที่2ใกล้ recharge เสร็จ อันนี้เป็นบ่อยเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นตัวที่ผมหยิบบ่อยพอสมควรเลยนั่นเองนะฮะ มันสามารถแก้ทางไอ้เจ้านกเวนได้ด้วยนะฮะ นกเวนซอมบี้เนี่ยบอกได้เลย โอ้โห ขนมกรุบนะฮะ โจมตีถี่ด้วยแถมรับผลจาก toxic ได้ด้วยนั่นเอง